ชื่อ Never Snooze Coffee ครับ อยู่ที่พัฒนาการกับที่ร้านเสื้อผ้าชื่อ Shrill ครับ อยู่ที่แถวแถวสามย่านครับ มีแต่เมนู basic นะครับ ก็กาแฟดำกาแฟนมธรรมดาครับลาเต้เมกาโน่แต่เลือกเมล็ดได้ ตอนนี้ที่ร้านก็คั่วเองก็จะมีให้เลือกประมาณ 3-4 ตัวเสมอครับ สอบถามจากเพื่อนที่เคยใช้นะครับ หาข้อมูลจากทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับ เราดูในเน็ตได้ contact ก็เลยลองติดต่อทางฝ่ายขายดูนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำที่ดีคุณภาพราคาประเมินคร่าวๆ แล้วก็คิดว่าโอเคก็เลยได้ใช้ครับ เครื่องก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกครับ